นางตื่นเช้ามาเพื่อสิ่งนี้ปาท่องโก๋กับโจ๊กค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ลมหนาวแบบโชยอ่ะ เช้าของนางนี่กี่โมง แปดโมงกว่าแล้ว
อย่าโดนแม่ค้าด่าบ้างมั้ย
ขอชิม ขอชิม
เดือดร้อน
ว่าท่องโก๋ของนางนิดนึง แล้วอันนี้กินเป็น
แต่ยาดีนะ
ชาบวกกาแฟเป็นหวานน้อยไปอีก
ยาโอเคอยู่นะ
น้ำเต้าหู้วันนี้หมดนะเขาบอกน้ำเต้าหู้หมดแต่เช้าโรงแรมเหมา พี่เป็นไงบ้างโอ้ <laughs> ไอฟิลเตอร์ เหมือนการ์ตูน กินชา อืม กลมกล่อมเหมือนกันค่ะทุกคน กินปลาท่องโกไปหนึ่งหนึ่งคำไม่ไม่ถึงหนึ่งชิ้น เขาจะกินหมด ไม่ทัน ไม่ทันคนนี้คนนี้กินหมด
ลอยกระทงแม่ก็จัดแล้วอ่ะที่รอดออ่ะ
<laughs> เหลือไว้ให้คำหนึ่ง
ปล่อยปล่อยล็อกปล่อยล็อกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากิน
ไม่ได้
อันนี้ให้หมด
แล้วลอยกระทงบ้านพ่อมึงอ่ะ
เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินกันเนาะ นี่เดี๋ยวกินให้หมดแล้วนางชวนไปต่อที่อื่น
ถ้าใครเรียกยายตบปากเลย
แวะมาเข้าห้องน้ำบ้านเด็กนั่งรอ ผักมาส่งพอดีค่ะทุกคนไปเก็บผักก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่จะช่วยแม่แกะเหรอคะ เดี๋ยวมีอีกกล่องนู่นน่ะนู่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยอีกกล่องเป็นบรอกโคลีสวยงาม มาช่วยเก็บแล้ว งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวกับน้องกาแฟไปเก็บผักก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวไหนจะอัพมาใหม่ค่ะ ที่แน่ๆวันนี้ ชาบวกกาแฟโบราณ สุดยอดไปเลยค่ะ สุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะ บ๊ายบายค่ะกาแฟ บ๊ายบาย อ้าวบ๊ายบายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย